นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ โดยมีนายมงคล ตรีกิจจานนท์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คณะผู้บริหาร หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมประชุม ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลา จังหวัดสงขลา ในที่ประชุม นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเร่งฟื้นคืนสภาพพื้นที่ประสบภัย ทั้งการจัดการขยะ ทำความสะอาดชุมชน ซ่อมแซมบ้านเรือน รวมถึงระบบสาธารณูปโภคสำคัญ เช่น ไฟฟ้า ประปา และการสื่อสาร ต้องกลับมาใช้งานได้โดยเร็ว เพื่อให้ประชาชนกลับเข้าพื้นที่และดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ภายหลังการประชุม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยนายนฤชา โฆษาศิวิไล ประธานกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายเจตน์ โทณวณิก กรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ร่วมลงพื้นที่ติดตามภารกิจ Big Cleaning ในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ บริเวณตลาดกิมหยง ถนนศุภสารรังสรรค์ พร้อมทั้งตรวจสอบระบบไฟฟ้าและการสนับสนุนประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด